สวัสดีค่ะพบกับช่อง Phunisa Channel นี่เราจะมาทำเดินรณรงค์กันนะคะ ต่อต้านยาเสพติดนะคะ เอ๊แบบ โอ้ my god ร้อนมาก ก็เพื่อนๆเรานะคะ ซึ่งแบบว่าร้อนมากๆไหมคะ เออ ร้อน โอ้ my god ร้อนมาก คุณมาตาร้อนไหมคะ
อากาศดี
อะไรนะ
อากาศดี
ดีอยู่
ไม่ดี
เฟสวัยรุ่น มาอะไรกันคะคุณดีม
เรามาโดนปล่อยค่ะ
โดนปล่อยทิ้งหมานะคะ บังไข่โรตี
โยนมิกกี้เมาส์
เออ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่
เออ
ทำลายปอด
บุหรี่ทำลายปอด
ทำลายหัวใจจ้า
เดี๋ยวเราก็จะให้คุณครูดำเนินการกันก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำการเดินเป็นขบวนพาเหรดนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะถ่ายเกี่ยวกับ vlog ต่างๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเก็บรูปภาพทำ portfolio นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีรูปแล้วก็มี texture นะคะในการทำรูป port ลง port Oh my god so hot
เพื่อนก่อน
ถ่ายถ่ายนี่ถ่ายกดถ่ายตรงนี้นะขาวๆ
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ ไหนอ่ะมันไม่เห็นกดเลย
ถ่าย vlog ไงแม่
ถ่ายรูปให้หน่อยสิคะ ร้อนจะตายแล้ว
แค่นี้ใช่ไหมแล้วก็กลับได้แล้ว ได้รูปแล้วพวกกู
เออเออ เรามาสัมภาษณ์น้องจักรกันนะคะ โอ้ยน้องจักรสวัสดีค่ะ น้องจักรเป็นยังไงบ้างคะวันนี้รีวิวหน่อย
แค่เป็นลมแล้ว
<laughs> เริ่มเลยเริ่ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการรอพวกวงโยนะคะ แล้วก็เราก็จะเดินไปตั้งแต่จุดหมายตรงร้านอะไรอะไรวะ ร้านคัมแบ็กนะคะ จนถึงร้าน เออจนถึงบิ๊กซีนะคะ อันนี้ก็คือรถคันใหม่นะคะ ที่เพื่อนๆจะมาเติมกันเดินขบวนนะคะ
พวกนี้นั่งไปกว่ากูอีก ไม่เดี๋ยวนั่นมาไม่พอแล้ว
อุ๊ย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 น้องอย่ามั่นค่ะ
มาหลังแต่ก็ปังนะคะ
น้องอย่ามั่นค่ะเออ น้องปลาย น้องบีมรีวิวหน่อยค่ะ
รีวิวยังไงอะ
รีวิวความรู้สึกที่มาวันนี้ค่ะ
ร้อน ร้อนมาก เหมือนเปรตแต่ก็หงุดหงิดมานิดนึง
โอ้ย เรื่องอะไรคะ
ไม่บอกค่ะ ด้วยกันนี่ ยูทูบ
เออ
เป็นดาวอะค่ะ
โอเค นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินกันเลยนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึง <laughs> หน้าโรงเรียนนะคะ รีวิวค่ะ ร้อนมากค่ะนะคะ หนู ร้อน เราก็จะทำการเดินไป อุ๊ย เราก็ อุ๊ย ทุเรียน ไม่ชอบกินค่ะ ไม่ชอบกินค่ะ แล้วก็เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ป้ายอลังการมากค่ะ ร้อนมาก ร้อนแบบ Oh my god น้องเสื้อแดงคะ น้องเสื้อแดงคะ
อุ้ย
อุ๊ย สวย
เปล่านะมันถ่ายวิดีโออยู่ไหมอ่ะ
อ่า ตากล้อง โอเคค่ะ เราเปลี่ยนกล้องกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ Oh my god
ร้อนมากแม่
ร้อน ร้อนแบบร้อนจะตุยนะคะ อันนี้เราก็กำลังกำลังเดินนะคะเมื่อกี้ได้รูปเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
อวินดาใส่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกันอีกนะคะ อ่า น้องแจ็คถ่ายรูปไว้นะคะ โอเค
Thank you ไปมั่งเลย
อุ๊ย เมื่อกี้ได้รูปอีกแล้ว
ได้ได้ได้
อ่า น้องแจ็คถ่ายรูปให้ น่ารักที่สุด คนไหนอะออก YouTube นะ เออ เออ สวย เออ เลิศ
ไปใส่แสงให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวปรับหน้าเนียนให้ค่ะ เมยโต้
หน้าเดือดไม่ไหวเลย ไอเพลงมาเดินด้านนี้ดิ
คนข้างหลังเป็นไงบ้าง เฮ้ย ไอ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าบิ๊กซีกันแล้วนะคะ คือแบบร้อนมาก ร้อนไหม
หิวน้ำมากค่ะ
ร้อนไหม
อยากจะพูดแล้วอะค่ะ
โอ้ย
ปากจะแตกแล้ว
<laughs>
ไม่ไหว
ร้อนมาก อ่ะ อ่า แบบว่าร้อนแบบไม่ไหวแล้ว อันนี้เราก็ทำการสลายกันแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะพักผ่อนหย่อนใจสักนิดเพราะร้อนไม่ไหวแล้ว สรุปคืออีนี่ไม่ไหวแล้ว ก็คือกลับโรงเรียนก่อน ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวกลับโรงเรียนก่อนนะคะ โอเค ขอขึ้นรถโดยสวัสดิภาพก่อนนะคะ เออเออเออโอเคค่ะ ทุกคนถึงโรงเรียนแล้วนะคะ กับเพื่อนซึ่งสภาพแบบว่า โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย